ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าวด้วยความมุ่งหมายว่า ธรรมะ จะกลับมา ถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาวินาศ อย่างน้อยเราก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ หมายความว่าธรรมะหายไปเท่าไร อันธพาลก็เกิดขึ้นแทนเท่านั้น จนอันธพาลเต็มไปหมด ลุกรานถึงห้องนอนเราก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ โลกก็จะวินาศ เพราะความไม่มีธรรมะนั่นเอง สมัยโบราณโน้น เมื่อยังมีศีลธรรมดีกว่านี้ เด็กตัวเล็กๆ 4-5 ขวบ คนเดียว ก็เฝ้าบ้านได้ พ่อแม่บอกให้เฝ้าบ้านเพื่อไปนาไปป่าแล้วอยู่ในป่าก็มาตลาด ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ สมัยนั้นตำรวจคนเดียวก็เฝ้าสถานี ได้ ปลอดภัยตลอดคืน สมัยนี้มันไม่ได้ อยู่กันตั้งหลายสิบคนก็ยังถูก บุก ถูกเผา สมัยโน้นทุกคนเขาถือว่าโรงพักเป็นของเขา ทุกคน เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น หนังสือพิมพ์ลงข่าว ปล้นบ้านนายตำรวจ นายพลตำรวจ ปล้นบ้านผู้ว่าราชการจังหวัด มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมี ถ้าเราต้องการให้ธรรมะกลับมา เราก็ต้องมีสิ่งที่ธรรมะต้องการเป็นการลงทุน ครั้งที่แล้วมาอาตมาได้กล่าวถึงข้อที่ว่าธรรมะ เป็นสิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวา ส่วนในวันนี้อาตมาจะได้กล่าวด้วยหัวข้อว่าธรรมะ ในฐานะสิ่งที่ต้องการความถูกฝาถูกตัว ความคงเส้นคงวากับความถูกฝาถูกตัวนี่มันเนื่องกันอยู่ จะยกตัวอย่างอย่างว่าผู้แทน เป็นมาเป็นรัฐมนตรีเสีย ตั้งใจจะมาคุมรัฐบาลมาเป็นรัฐมนตรีเสีย เป็นพร้อมกันทั้งสองอย่าง อย่างนี้ เมื่อ มีกรณีเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา ถ้าวินิจฉัยด้วยสปิริตของผู้แทนผลมันก็ออกมาอย่างหนึ่ง ถ้าวินิจฉัยด้วยสปิริตของรัฐมนตรีผลมันก็ออกมาอีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับเหยียบเรือสองแคม หรือว่าจะเป็นเหมือนไม้ยันสองขา อย่างนี้มันก็ไม่แน่นักแต่มันก็แสดงลักษณะแห่งความไม่ถูกฝาถูกตัว อยู่นั่นเอง ต้องมีความคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวให้แก่ธรรมะธรรมะจึงจะกลับมา อ้าวทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องการถูกฝาถูกตัวกันต่อไป ประชาธิปไตย ต้องคู่กันกับพลเมืองที่มีศีลธรรม มันเป็นฝาเป็นตัวกันอย่างนี้ ประชาธิปไตยเพ้อเจ้อ เพ้อแต่ว่าประชาธิปไตย ของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนนี่ฟังดูมันก็ น่าสนุก แต่ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วนั่นเป็นประชาธิปไตยวินาศ ประชาธิปไตยของประชาชนพลเมืองที่ไม่มีศีลธรรม คือ ประชาธิปไตยที่นำมา ซึ่งความวินาศ ถ้าพลเมืองทั้งหมดไร้ศีลธรรมแล้ว ต่อให้พระโพธิสัตว์หรือองค์อวตารอะไรตั้งร้อยองค์มาปกครองก็ไม่มีความสงบสุข มันไม่ถูกฝาถูกตัวกัน ประชาชนพลเมืองต้องมีศีลธรรมใครก็ปกครองได้แม้ไม่มีการปกครองเลยก็ได้ มันปกครองอยู่ในตัวมันเองเสร็จคือธรรมะนั่นเป็นผู้ปกครอง แต่พลเมืองไร้ศีลธรรมองค์อวตารขี่ม้าขาวมาตั้งร้อยก็ปกครองไม่ได้ เงินผันก็กลายเป็นเงินผลาญไปหมดโดยเจ้าหน้าที่หรือราษฎรที่ไร้ศีลธรรม ความไร้ศีลธรรม คืออะไร ความไร้ศีลธรรมคือการไม่ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้อง ไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์อย่างถูกต้องเช่นขี้เกียจอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีศีลธรรม ไร้ศีลธรรมคือความเป็นมนุษย์อย่างถูกต้อง ขอให้เข้าใจว่าคำว่าศีลธรรมมีความหมายกว้างขวางครอบคลุมแม้แต่ความไม่ขี้เกียจ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี คนที่เต็มไปด้วย ความขี้เกียจ ไม่จำเป็นไม่ทำงาน ไม่หวังได้เงินเดือนไม่ทำงานคนที่กำลังทำงานอยู่นั่นคือทำงานด้วยจำเป็นนี่คือคนขี้เกียจ ความไม่ถูกฝาถูกตัว มันมีอยู่อย่างนี้ เงินผัน ที่กำลัง ปฏิบัติอยู่ในเวลานี้ ก็ยังมีการผิดฝาผิดตัว คือมีหนังสือพิมพ์กล่าวถึงพวก ประชาชนบางพวกขอแต่เครื่องจักรไม่ต้องการเงินเขาจะทำเอง มันสวนทางมาอย่างนี้เพราะเขาเห็นว่าเอาเงินมา ใช้เครื่องจักรมันได้ผลมากกว่าใช้แรงแล้วรับค่าแรง ก็มีประชาชนที่สุจริตใจอยู่พวกหนึ่งสวนทางขึ้นมา ในถิ่นที่มีสวนยางกรรมกรเหล่านั้นไม่ยอมทำงานเงินผัน เพราะเขาต้องการรายได้ที่สูงเกินไป เขาเรียกร้องค่าแรงสูงเกินไป ทั่วไปกรรมกร ตั้งค่าแรงของตัวไว้สูงกว่าเงินผัน เป็น อันมาก แม้กรรมกรที่จะมาทำงานในวัดก็ยังเรียกค่าแรงสูงมาก จนจ้างกันแทบจะไม่ไหว ถ้าเผอิญ คนใดยอมรับค่าแรงต่ำ ก็มีเพื่อนกันขู่อาฆาตจะทำร้าย ว่าทำไมไปรับค่าแรงต่ำ เขาพลอยเดือดร้อนด้วย นี่แหละจงดูเถอะว่าความร้ายศีลธรรมนั้นมันมีอยู่อย่างไร มันร้ายศีลธรรมกันอย่างไร อยากจะพูดถึงมหาวิทยาลัยของเด็กลูกทุ่ง คงจะเป็นคำแปลกสำหรับท่าน เด็กลูกทุ่งล้วนแต่เรียนป.4 มาแล้ว ทั้งนั้นมันสอนกันอย่างไรทำไมจึงไม่รู้จักรักทำการงาน มันเกลียดทำการงานเกลียดการงานเกลียดความเหน็ดเหนื่อยแต่มันก็อุ้มไก่กัดปลา กันอยู่เป็น ประจำ มันลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำมันเป็นเจ้าชู้ชนิดรังแกเพศหญิง มันไปยิงนกตกปลาในวัดถ้าพระห้ามมันก็จะยิงหัวพระ ห้องประชุมของมันห้องเรียนของมันคือตามสะพานตามราวสะพานตามหัวถนน มันเพียงแต่อวดโฉมของคนโง่ที่ร้ายมันญาติ จบมหาวิทยาลัยนี้แล้ว ก็เมื่อ พาผู้หญิงหนี ไปอยู่กันตามประสาของเขานี่ มหาวิทยาลัยอย่างนี้ทำไมไม่มอง มันเป็นล่ำเป็นสันเหมือนกับมหาวิทยาลัย มีอยู่ทั่วไปทุกหัวระแหง จบมหาวิทยาลัยตรงที่พาผู้หญิงหนีไปอยู่กันตามประสา ที่จะกลับตัวได้นั้นก็มีน้อยมาก ทีนี้ก็จะดู ความไม่คงเส้นคงวา ในหมู่ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ทำไมจึงต้องออกระเบียบมาถี่ยิบ ทุกขั้นทุกตอน คล้ายกับว่าไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่จะไว้ใจได้ อ่านดูระเบียบควบคุมเงินผันแล้วมันรู้สึกอย่างนี้ ทำไมควบคุมกันราวกับว่าไม่มีใครสักคนเดียวที่จะไว้ใจได้ ลองคิดดูเถิดว่าศีลธรรมมันจะเป็นอย่างไร ดูกันต่อไป ถึงความไม่ถูกฝาถูกตัว ความไม่ถูกฝาถูกตัวซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนั่นมีอะไรบ้าง อาตมาจะระบุเป็นข้อข้อไป เรา มีแฟชั่นการแต่งตัวที่ไม่ถูกฝาถูกตัวของความเป็นพุทธบริษัท แต่งตัวยั่วกิเลสแต่งตัวอวดเบ่งแต่งตัว ชนิดที่ส่งเสริมกิเลสเพลงก็ดีการรำก็ดีไม่ถูกฝาถูกตัวสำหรับความเป็นพุทธบริษัท ภาพโฆษณาทั้งหลายไม่ถูกฝาถูกตัวสำหรับความเป็นพุทธบริษัท มหรสพ ในประเพณีบางอย่างหลายอย่างและอะไรอีกมากที่ยังไม่ถูกฝาถูกตัว กับความเป็นพุทธบริษัท เรื่องต่อไปเช่นเรื่องการปราบคอมมิวนิสต์ก็ รู้สึกว่ามันยังไม่ถูกฝาถูกตัว โดยตรรกวิทยาง่ายๆก็คือว่าคอมมิวนิสต์นี่อย่างน้อยก็มีตั้ง4ระดับ แล้วทำไปเหมือนกับว่ามันมีระดับเดียว คอมมิวนิสต์ชั้นหัวกะทินี่มีอุดมคติในลัทธิยึดถือแท้จริง คอมมิวนิสต์หากลางกลางกะทิ ไม่ค่อยเข้าถึงอุดมคติอะไร แต่หวังความเป็นใหญ่เป็นโตเมื่อประสบชัยชนะ ก็เป็นกลายทำนองกบฏหรือล่าเมืองขึ้น คอมมิวนิสต์หางกะทินี่เพื่อสนุกสนานเฮฮารับจ้าง มีความจำเป็นบางอย่าง ทำให้อยากเป็นคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์กากมะพร้าวขั้นสุดท้ายนี่เขาว่ากันว่าได้แก่พวกที่เจ้าหน้าที่ยัดเยียดให้เป็น เดี๋ยวจะไม่มีงานทำคอมมิวนิสต์มีตั้ง4ระดับเป็นอย่างน้อยต่างกันอย่างกับฟ้ากับดิน แล้วเราก็มี วิธีปราบอย่างเดียวเท่านั้นเสมอกันหมด ใช้แต่ปอปืนไม่ใช้ปอปาก ปอเหมือนกันปอปืนกับปอปากใช้แต่ปอปืนไม่ได้ใช้ปอปากหรือใช้ไม่เป็น และภาษา ที่ใช้กับปอปืนนี่มันก็มีแต่ขู่เข็นสาปแช่ง ไม่มีภาษาที่จะจูงใจพี่น้อง ในครอบครัวที่เขาเข้าใจผิดแตกแยกออกไปว่ากลับมาเถิดกลับมาเถิดพวกญาติทั้งหลาย 80-90% เขาหวังการกลับมาของคุณ เขาไม่อาจจะเห็นด้วยกับความคิดของคนการทำเช่นนั้นมันไม่ถูกต้อง ยังใช้สิทธิเสรีภาพไม่ถูก จงเอาสิทธิเสรีภาพนั้นมาแลกกับความรักของญาติของเพื่อนดีกว่า กลับเข้ามาสู่ครอบครัวเดิมเสีย ซึ่งเราอาจจะสร้างกันได้ อย่างดีที่สุด ทีนี้อีก ต่อไป เพราะการศึกษาไม่ถูกฝาถูกตัวการศึกษาด้วน ถ้าเป็นสัตว์ก็หางด้วนถ้าเป็นพระเจดีย์ก็ยอดด้วน รู้ได้โดยที่มีนักศึกษา ไปคุยที่วัดกับอาตมาไปซักถามนั่นนี่ ถามปัญหาที่แสดงให้เห็นว่านักศึกษาเหล่านี้ไม่รู้จักพุทธศาสนาเอาเสียเลยสอนกันอย่างไรนักศึกษาไม่รู้จักพุทธศาสนาเอาเสียเลยก็ถามว่าพุทธศาสนาแก้ปัญหาชาติได้ไหม สร้างสันติภาพในโลกได้ไหม พุทธศาสนาต่างกับคอมมิวนิสต์อย่างไร ต้องอธิบายกันยกใหญ่กว่าจะรู้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไรแก้ปัญหาได้โดยประการทั้งปวง ไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีอื่นนอกจากธรรมะในการแก้ปัญหาของโลก ในการศึกษาบกพร่องไม่ถูกฝาถูกตัวนักศึกษาไม่รู้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไร มนุษย์จะรอดได้ด้วยธรรมะหรือด้วยอะไร นี่ดูต่อไป เรื่องพิธีรีตอง ที่ยังไม่เหมาะกับพุทธบริษัทไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัท ยกตัวอย่างเช่นพิธีแรกนาขวัญ การทำพิธีแรกนานี่ดี ถูกต้องกับพุทธบริษัทเป็นเรื่องกตัญญูกตเวที แม้แต่จะมีความหมายว่าขอบพระคุณ เจ้าแม่โพสพ อย่างนี้มันก็ยังดีและเป็นไปตามหลักพุทธศาสนาคือความกตัญญูกตเวที การให้เกียรติแก่การทำนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติ แต่ว่าในพิธีนั้นมีการเสี่ยงพระโคกินหญ้าพระยาหยิบผ้า นี่ไม่เป็นพุทธศาสนาเลยไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัทเลยควรจะเลิกจะดีกว่าในส่วนที่เป็นการเสี่ยงทำนองนี้ ถ้าไม่เลิกก็ใช้คำทำนายให้ใหม่ว่ามันจะ ออกมาในรูปอะไรพระโคจะกินอะไรพระยาจะหยิบผ้าขนาดไหนก็ต้องทำนายว่าชาวนาทุกคนประมาทไม่ได้ ต้องทำหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดเต็มที่ หรือจะแปลความเป็นอย่างอื่นว่าถ้าพระโคกินอะไร ก็ต้องบอกว่าชาวนาต้องใช้ธรรมะข้อนี้ข้อนี้ พระโคกินอย่างอื่นใช้ธรรมะข้อนี้ข้อนี้ เช่นปีนี้จะต้องใช้ธรรมะคือขันติอดทนกันอย่างยิ่ง ปีนี้จะต้องใช้วิริยะ กล้าหาญภาคเพียรอย่างยิ่ง ปีนี้จะต้องใช้สัจจะความซื่อสัตย์ซื่อตรงกันอย่างยิ่ง ปีนี้จะต้องใช้เมตตา เอื้อเฟื้ออารีกันอย่างยิ่งอย่างนี้จะดีกว่าคือมันจะถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัท ดูต่อไป จารีตบางอย่างทำลายพุทธศาสนาไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัท เช่นว่าเอาพระเครื่องมาพวงใหญ่แขวนไว้ที่คอ แล้วก็ยกแก้วเหล้าเข้าปากข้ามหัวท่านทุกคราวที่ดื่ม ตามร้านเหล้าร้านอาหารแม้การดื่มอวยพรอย่างมีเกียรติของบุคคลชั้นสูงก็ยกแก้วเหล้าชูเหนือหัว ข้ามหัวพระพุทธรูป เนี่ยทำลายความเป็นพระเศียรหมดไปเหลือแต่หัว ถ้าถูกก็อย่าแขวนข้างหน้าใต้คาง เอามาแขวนไว้ข้างหลังจะดีกว่ามั้ง จะไม่ต้องข้ามหัวท่าน พวกแขวนกางเขนแล้วดื่มเหล้านี่หาดูยากกว่าพวกแขวนพระเครื่องแล้วดื่มเหล้า แขวนพระเครื่องมาเต็มคอ ได้กลิ่นเหล้ามาแต่ไกลหลายวา บอกอาตมาว่าช่วยเป่าหัวที อาตมาบอกว่าทำไม่เป็นไม่เคยศึกษา เขามองดูตาถลนร้องว่าแฮ่ไล่ก็จะกัดอย่างนั้นแหละ นั่นแหละคอยคิดดูเถอะว่ามันเป็นอย่างไรพวกแขวนพระเครื่อง อาตมาขอประท้วง กิจกรรมอันนี้ในนามของพุทธทาส เป็นทาสของพระพุทธเจ้าขอประท้วงว่าไม่สม แก่ ความเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธรูป แล้วประท้วงแทนในนามของผู้ทำพุทธาภิเษก จะทำพุทธาภิเษกกันกี่ร้อยครั้งพันครั้ง ก็ถูกมาแขวนเอาแก้วเหล้าข้ามหัวอย่างนี้จะทำพุทธาภิเษกไปทำไมกัน มันจะไม่มีประโยชน์อะไร ข้อต่อไปที่อยากให้ดูก็คือว่า กฎหมายดีเกินไป กิจการราชทัณฑ์ดีเกินไป กฎหมายดีเกินไปกว่าที่มาใช้กับคนที่ไม่ค่อยมีศีลธรรม ทัณฑสถานเปิดหรือการคุมความประพฤตินั่นจะเอามาใช้พิจารณาดูดีก่อน ว่ามันถูกกับบุคคลที่ยังหย่อนในทางศีลธรรมหรือไม่ ระเบียบปฏิบัติการมันเถนตรงอย่างหลับหูหลับตามากเกินไปตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ หญิงม่ายคนหนึ่งอยู่กับลูกเล็กๆกลางป่า มีโจรมาปล้น เจ้าหน้าที่จับคนที่สงสัยได้ จะให้หญิงม่ายคนนี้ชี้ตัวโจรระบุคนร้าย เนี่ยคิดดูเถอะว่ามันจะทำได้อย่างไร หญิงม่ายคนเดียวอยู่กับลูกเล็กๆในป่าจะไปชี้หน้าระบุคนนี้ว่าเป็นโจร แล้วหลังจากนั้นมันจะอยู่ได้อย่างไร นี่ระเบียบหลับหูหลับตามันทำ ปฏิบัติไม่ได้ เรามีระเบียบที่ดีเกินไปเสียเวลาเสียแรงงานของคนเช่นว่า ในกรณีที่รับสารภาพแล้วยังต้องทำแผนประทุษกรรม ปรากฏเต็มไปในหน้าหนังสือพิมพ์นี่จะเสียเวลากันทำไมจะเสียเรี่ยวแรงของตำรวจทำไมจะเสีย ข้าวของในการกระทำนี้ทำไมควรจะพิจารณาว่ามันดีเกินไปหรือไม่ไปเอาอย่างใครมา ประชาชนยังเหมาะกับระบบอัยการศึก เราก็จะใช้ระบบประชาธิปไตยใส่น้ำอ้อย เอากฎหมายที่ควรใช้กับพวกที่มีศีลธรรมมาใช้กับพวกที่ยังเป็นป่าเถื่อนอยู่ แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงใช้สิ่งที่เรียกว่าอุบายหยาบ กับพวกที่ยังหยาบอยู่ และถึงกับทรงฆ่า คนพวกนี้ตามแบบของพระองค์ ขอให้นึกดูถึงข้อที่ว่ากฎหมายดีเกินไประเบียบดีเกินไปกิจกรรมราชธรรมดีเกินไปนี่มันจะช่วยได้อย่างไร ทีนี้ก็จะมาดูกันถึงความจำเป็น ที่จะต้องมีการถูกฝาถูกตัวระหว่างบุคคลระหว่าง ประชาชนกับรัฐบาลเป็นต้น ความไม่ถูกฝาถูกตัวนั่นมันทำให้พูดกันไม่รู้เรื่องปกครองกันไม่ได้ แม้แต่ผัวเมีย ถ้าไม่มีความถูกฝาถูกตัวมันก็อยู่กันไม่ได้ ทำความเข้าใจกันไม่ได้สามัคคีกันไม่ได้จะเรียกร้องสามัคคีกันให้มันเหนื่อยแรงเปล่าๆมันก็มีไม่ได้ ประชาธิปไตย ของประชาชนที่ไร้ศีลธรรม นั่นก็คือประชาธิปไตยที่จะเชือดคอประชาชนเหล่านั้นนั่นเอง นี่เพราะมันผิดฝาผิดตัวเกินไป ดูต่อไปถึงข้อที่ว่าธรรมะจะเป็นฝาเป็นตัวได้อย่างไร ธรรมะเป็นฝาหรือเป็นตัวตอบว่าเป็นได้ทั้งสองฝ่ายเป็นได้ทั้งฝาและทั้งตัวแล้วแต่กรณีว่าฝ่ายไหนจะต้องปฏิบัติอย่างไร ธรรมะ ที่ทำให้เกิดฝาเกิดตัว เหมาะสมแก่กันและกันนั่นแหละจำเป็นอย่างยิ่งผู้ปกครองและผู้ถูกปกครองต่างฝ่ายต่างต้องมีธรรมะเป็นฝ่ายของตนของตน นักเศรษฐกิจหรือนักการเมืองที่หาแต่ประโยชน์ของตน ประโยชน์เพื่อพรรคของตน นี่นับว่าเขาผิดฝาผิดตัวกับความเป็นมนุษย์ของเขาเป็นอย่างยิ่ง การหลงทรัพย์หลงอำนาจคือการผิดฝาผิดตัวของตัวเอง ยิ่งทำไปก็ยิ่งทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เอาที่นี่มาดูคู่ของการถูกฝาถูกตัวผู้ที่บังคับจิตใจได้ในทางศีลธรรมนี่จะมีความถูกฝาถูกตัวสำหรับจะเป็นผู้มีหิริและโอตตัปปะ ผู้มีหิริและโอตตัปปะนั้นถูกฝาถูกตัวกับการที่จะเป็นผู้มีศีล ผู้มีศีลจะมีความถูกฝาถูกตัวกับการที่จะเป็นผู้มีสมาธิ ผู้มีสมาธิมีความถูกฝาถูกตัวกับการที่จะมีปัญญา การมีปัญญาย่อมถูกฝาถูกตัวกับการที่จะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากปัญหาหรือความทุกข์ทุกๆประการ การมีศีลธรรมนั่นมันเป็นการถูกฝาถูกตัวในการที่จะเป็นนักสหกรณ์ที่ดีนักเศรษฐกิจที่ดี นักการเมืองที่ดีนักปกครองที่ดีเจ้าหน้าที่ทุกระดับที่ดี ต้องมีศีลธรรมเป็นฝาเป็นตัว ธรรมะ ต้องถูกฝาถูกตัวกับโลก มิฉะนั้นโลกจะไม่เป็นโลกแต่จะเป็นโลกาวินาศคือความวินาศของโลก การแยกโลกออกจากธรรมะคือความบ้าหลังที่สุดของหมู่มนุษย์ ระบอบเผด็จการนี้ถูกฝาถูกตัวกับพวกที่ร้ายศีลธรรม ระบอบเผด็จการที่ดีนั่นคือทำอย่างพ่อกับลูก ข้อนี้ถ้าหากว่าเรื่องพระเจ้าอโศกไม่ใช่เป็นเรื่องนิยายแล้ว นั่นแหละคือตัวอย่างที่ดีของการถูกฝาถูกตัว เผด็จการอย่างพ่อกับลูกพ่อคุณรามคำแหงก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ ธรรมะควบคุมเผด็จการได้ดีให้มันถูกฝาถูกตัว ในที่สุดนี้ก็ขอหวังขออ้อนวอนขอตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ธรรมะกลับมา ให้ธรรมะกลับมาสู่โลก ให้ธรรมะกลับมาสู่มนุษยชาติ ให้ธรรมะกลับมาสู่นักเศรษฐกิจ ให้ธรรมะกลับมาสู่นักการเมือง ให้ธรรมะกลับมาสู่นักปกครอง ให้ธรรมะกลับมาสู่ สภาผู้แทน ให้ธรรมะกลับมาสู่รัฐบาล ให้ธรรมะกลับมาสู่ประชาชนเถิด ให้มีความถูกฝาถูกตัว แก่กันและกันทุกฝ่ายธรรมะกับโลกต้องถูกฝาถูกตัว โลกจึงจะอยู่รอดมนุษย์จึงจะอยู่รอด จะมีนักเศรษฐกิจที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนนักการเมืองที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนนักปกครอง ที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนรัฐสภาหรือรัฐบาล ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน ธรรมะกลับมาอย่างนี้แล้วความถูกฝาถูกตัวจะเป็นไปถึงระดับสูงสุด และเป็นไปได้โดยง่ายดายไม่เกินวิสัย ถ้าธรรมะแยกจาก การเมือง โลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็น ถ้าธรรมะแยกจากการเมืองโลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็น ถ้าธรรมะแยกจากการเมืองโลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็น ขอแสดงความหวังว่าพุทธบริษัททุกคน จะมีความเป็นพุทธบริษัทของตนอย่างถูกฝาถูกตัวต่อบุคคลทุกแขนงรอบด้าน ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ เป็นชาวพุทธเป็นไทยพุทธกันทั้งประเทศหรือเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ จนต้องเรียกว่าประเทศไทยเมืองพุทธ มันยังมีความไม่ถูกฝาถูกตัวบางอย่างบางประการเหลืออยู่ ข้อนี้ไม่สมควรแก่ ประเทศไทยเมืองพุทธเลย มันเกิดการขัดแย้งสนทางกันอยู่อย่างนี้แล้วความสงบสุขจะมีได้อย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งที่เป็นนักปกครอง และผู้ถูกปกครองจงได้วินิจฉัยในเรื่องนี้ให้ดีๆว่าธรรมะนั้น จะมีมาได้ ก็ต่อเมื่อมีสิ่งที่ธรรมะต้องการ ธรรมะในฐานะสิ่งที่ต้องการ ความ คงเส้นคงวา นี่เราต้องมีความคงเส้นคงวา ธรรมะต้องการความถูกฝาถูกตัวเราก็ต้องมีความถูกฝาถูกตัว มีความคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวแล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ศีลธรรมจะกลับมาโดยง่าย เราก็จะอยู่กันอย่างนอนตาหลับ ไม่มีอันธพาลรุกรานเข้าไปถึงห้องนอน ดังที่มันได้แสดงวี่แววให้เห็น ขอให้ ความถูกฝาถูกตัว นี่ มีแก่พุทธบริษัท ทุกคนทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะเป็นที่พึ่ง แก่เรา ได้จริง ไม่เพียงแต่ มีสัญลักษณ์มาแขวนไว้ที่คอและยกแก้วเหล้าดื่ม ขึ้นดื่มข้ามหัวท่านจนหมดความเป็นพระเศียร ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ขอให้พุทธบริษัทรู้จักสำนึกในความเป็นพุทธบริษัทรู้จักทำตัวเองให้เป็นพุทธบริษัทอย่างถูกฝาถูกตัวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความสุขเจริญ งอกงามในที่ทุกอย่างทุก สถานก็จะมีโดยไม่ต้องมีใครให้พร มันเป็นไปได้ในตัวมันเอง การบรรยาย ปาฐกถาธรรมสมควรแก่เวลาแล้วคือหมดเวลาแล้ว อาตมาขอ ยุติการบรรยายนี้ไว้ ด้วยความหวังดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ขอให้จงเป็นไปตามนั้นโดยทุกๆประการเทอญ